สวัสดีครับ สวัสดีแม่ๆ FC ทุกๆท่านนะครับเด้อสวัสดีทุกๆทุกคนครับ เจอกับน้องนาตยาพี่วาสนานะครับ ความสุขยามเช้าครับแม่ๆครับ เหมือนเพิ่นถามกันครับ เป็นยังไงเอ้ยมีแห้งบ่ได้ออกมาย่างเล่นมีแห้งบ่เอ้ย เอ้ยมีแห้งบ่เอ้ยมีแห้งบ่ ครับเพิ่นถามกันนะฮะ มีความสุขบ่น้อน่ะ เอ้ยเอ้ยวาดเอ้ยวาดมีความสุขบ่เอ้ยวาด เอ้ยวาดคุยหยังกันน้อสองสาวนี่น้อ เอ้ยวาดคือเขาไปอยู่ในหันเอ้ยวาด ฮะ ฮะลูก ออกมามาลูกออกมาเร็ว มาคนเก่งมามามา มาเด้อมาเด้อมาเด้อ อะเด้อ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  มาเด้อมาเด้อมาเด้ออุ้ยคุยหยังกัน คุยหยังกันเนาะสองสาวนี่เนาะอุ้ยลมแห้งครับแม่ๆครับ ลมแห้งครับอากาศดีครับ เรียนเลยลูกเรียนเลยเรียนเลยลูก ความสุขของช้างครับแม่ๆครับ บรรยากาศนะครับ คุยอีหยังกันลูก มาพาพี่วาดออกมาลูกพาพี่วาดออกมา คุยกันอยู่ครับ เบิ่งครับเพิ่นคุยกันนะฮะ นี่ครับล่มนะฮะล่มมานะครับเพิ่นกะ เขาเอิ้นหยังครับเขาเอิ้นหาวนะครับภาษาอีสานเขาเอิ้นหาวนะครับ พอล่มมาครับหาวนะครับถามกันเอ้ยวาดเอ้ยวาด เอ้ยวาด <laughs> เป็นจังไดเนาะเอ้ยวาดเนาะ นานไปเฮ็ดหยังเอ่ยนั่น เล่นนะครับ พากันเล่นครับแม่ๆ พากันมีความสุขนะครับสองสาว มึงครับเอาหางเตาะอ้ายไว้บ่ให้อ้ายไปนะครับ คุยหยังกันบูเพิ่นพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะคุยกับอ้ายพุ่นน่ะ วาสนามาเร็วลูกเร็ว วาสนา มามามาคนเก่งมา มาเด้อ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 มาเยอะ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  อะเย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 อะมาเร็ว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  ผู้ใดงามเนาะผู้ใดงามเนาะ <laughs> คุยกันนะครับโอ้โหว่านาตยาคุยหยังกับอ้ายนะครับ เมื่อคุยกันไปคุยกันมานะครับ เมื่อนะแต่อ้ายบ่มีเสียงครับอ้ายบ่มีเสียงนะครับ กำลังคุยกันอยู่ครับแม่ๆนะครับ ได้หยังน้องกวางได้เฮ็ดบ่ <laughs> มนเขาไปหยังยุ่งแห้งหลาย มนเขาไปหยังอะลูก น้องกวางมักเลี้ยงช้างครับน้องกวาง โอ้ยยุ่งแห้งหลาย มาเลี้ยงช้าง ไปหาหยังไปหาเห็ดติว่าหั่น เฮ็ดหยังกันน่ะสองเอ้ยน้องนั่นน่ะ ฮะ เฮ็ดหยังกัน
พี่แดง ไปยืนไกลพี่น้อยแท้
แดกออกมาลูกบิ๊กซี่ มาเฝ้าคือเก่าครับสองเพิ่นนี่ครับมาเฝ้าเอื้อยนะฮะ เออเล่นรถลูกเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยลูกเล่นรถ มันเย็นตัวลูก เอาดินใส่หลังเจ้าของแน่มันเย็นลูกมันเย็นเออเอาดินใส่หลังเจ้าของลูก อ่ะเอ้ยถามน้องขึ้นแล้วเอา นี่ครับเพิ่นถามกันนี่ครับนี่ครับ สร้างเพิ่นถามกันนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ แดกไปเล่นน้ำให้ยังอะลูก
นี่บอกว่ามันร้อนแล้ว
<laughs>
น้ำไม่ไหวให้เล่นน้ำ
แดกร้อนนะฮะ ถามอีหยังกัน อุ้ย สองสาวนี่แม่คือบ่กินหญ้าเนาะบัดนี้เนาะ งอนอีหยังกันเนาะเออนั่นลูกหากินลูกหากิน
ขอเงินด้วย
น้ำปัก โอ้ยปานสางปลาครับพี่น้องครับ นาตยานี่กินไปเบิดนะครับ กินไปทั่วครับสู้มือนี้ครับ เห็นหยังกับเศร้ากินเบิดเศร้ากินเบิดนะครับอาการแปลกๆนะฮะ โอ้ยลมไหมครับแม่
ถ้าหนูนอนได้นะ นอนจะลง นอนแล้ว
ลมเย็นดีสำบายนะฮะ เอ้า บ่กินหญ้าบ่ลูกนี่แม่หญ้างามๆแม่นี่แม่ครับพามากินหญ้างามๆครับ บ่กินเลยครับมาลูกมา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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เอ้ยวาด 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 เอ้ยวาดจ๋ามามามา มาเด้อมาเด้อ มาเด้อเอ้ยวาดเด้อเด้อเด้อ เด้อเด้อเด้อเอ้ยวาดมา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  มาคนเก่งมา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 
ลองเผื่อเป็น
โอ้ยอดขี้เหล็กไหมครับรัวๆเลยครับ งามครับงาม ยอดขี้เหล็กงามแห้งครับ
นี่นะต้องแขกโม่
เรียนรถลูกเรียนโลดเรียนเลยเรียนเลยเรียนเลยเรียนดินเลย อยากเล่นดินครับบ่กล้าเล่น <laughs> ย่านพ่อให้ ย่านพ่อว่านะฮะ จังไหนลูก โอ้ย คือนิ่งดีแท้
อยู่ด้วย
เบิ่งท่ายืนครับ ชิวอีกแล้วครับสายชิวนะครับ
อยู่ด้วย โอ้ my god
ค่อยๆลงค่อยๆลง แต่ว่ายุ่งครบด้วยลูก ไปครับ ค่อยๆยับไปทีละน้อยละน้อยนะฮะ เกิดสิเมื่อบ้านแล้ว พี่แม่ลูกมากินหญ้าทางพี่แม่ลูกวาสนา วาสนา
จะเดินลง
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มันจะเดินลงมา
เหรอระวังขาหักเด้อ
โอ้ฮะ
ไปเบิ่งทางหน้ากับประเทศอีหยัง เรียนโลดเรียนโลดเรียนโลดโอ้ยพอยางไปพอดีครับย่าน <laughs> ถึกว่า เรียนโลดครับเรียนโลดบ่ว่าดอกบ่ว่าดอกลูกบ่ว่าดอก มีแม่มาทางพี่แม่วาสนาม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 า วาสนาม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 าลูกมา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว วาสนามาคนเก่งมา วาสนามาเร็วมาเร็ว มา มาพี่มาพี่มาพี่ เอา มาพี่มาเร็วเร็วนาตยาบ่มากระสร้างเถาะมามามาวาสนามาเร็ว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  เร็วนี่แม่นี่แม่หยางงามๆนี่แม่อุ้ยเบิ่งครับเขียวๆครับพี่น้องครับ มาเร็ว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  มาคนเก่งมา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  มาเร็วมาเร็ว มาเร็วคนเก่งเร็ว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 ไปนำน้องครับน้องพาไปใส่กับไปครับไปแล้วครับ โอ้ย ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะฮะที่เข้ามาติดตามมาให้กำลังใจน้องนาตยาพี่วาสนานะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ ไปแล้วครับสองสาวไปบ่ล่อเลยครับ เออเลี้ยวลูกเลี้ยวเลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อนลูกเลี้ยวก่อน มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องนาตยาพี่วาสนาด้วยนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ